สวัสดีค่ะ ใครที่เลื่อนผ่านเจอฟีดนี้ เจอคลิปนี้นะคะ จะต้องถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากเตือนอะไรกับช่วงณเวลานี้ คนที่เห็นคลิปนี้ เวลานี้นะคะ และยิงยาวต่อไปอีก สามถึงหก เดือนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร มีอะไรต้องเตือน มีอะไรจะอวยพรนะคะ ขอให้ท่านบอก อืม ใบแรกก็พบความสุขเลยนะทุกคน Ten of Cup นะคะ ท่านบอกว่ามันถึงเวลาแห่งความสุขของคุณแล้วนะคะ การที่จะได้ตกล่องป่องชิ้นนะคะ หรือการที่จะได้พบเจอคู่ที่เป็นความสุขความสมหวัง หรือคนที่คุยอยู่ด้วยนะปัจจุบันนะคะ อาจจะเป็นความสุขให้กับคุณภายในอนาคตก็ได้นะคะ ใน สามถึงหก เดือนนี้นะคะ ต่อมาค่ะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความใจเด็ดนะคะ ความเป็นคนที่มีความมุ่งมานะนะคะ เป็นคนที่มีนิสัยดื้อรั้น ไม่ไม่ค่อยฟังใครนะคะ เอาแต่ใจขึ้นมานะคะ ท่านบอกว่า ในสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำนะคะ อะไรก็ตามคุณจะได้ทำดังตั้งใจนะคะ ขอให้ลงมือทำด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย การสร้างครอบครัวฐานะทางการเงิน การงาน แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวหรือคนในบ้านนะคะ มันได้จุดประกายการเริ่มต้นของคุณแล้วนะคะ อืม แต่ก็ให้ระวังด้วยนะคะ ความมั่นอกมั่นใจนะคะ บางสิ่งที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์ อาจจะนำพาเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ เพราะคุณอาจจะมีความมุ่งมานะ ความคาดหวังนะคะ ที่มันค่อนข้างสูง ท่านก็ให้ระวังเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ตรงนี้ที่ท่านอยากจะเตือนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สิ่งที่คุณทำอยู่มันดี แต่ก็ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่แห่งนักบวช หมายถึงท่านคอยปกปักรักษาเฝ้ามองคุณอยู่ และคอยเป็น backup คอยสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณก้าวและมุ่งหน้าทำต่อไป ท่านอวยพรให้ค่ะ อืม ต่อมานะคะ เอ่อ The Empress นะคะ หมายถึงความสุขความสมหวัง สิ่งที่คุณทำประสบผลสำเร็จค่ะนะคะ การเงินการทองมั่นคงและมั่งคั่งมากขึ้นนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือดวงชะตาของคุณในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ นับตั้งแต่ที่เจอคลิปนี้เป็นต้นไปนะคะ อ่ะ ใบสุดท้ายค่ะ โอ้โห Three of Cup หมายถึงการเฉลิมฉลองนะ หมายถึงสิ่งที่คุณลงมือทำจะสำเร็จมรรคผลอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ แต่สิ่งที่ท่านเตือนมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเท่านั้นเอง ใครยังไม่มีเบบีมีโอกาสที่จะมีเบบีนะคะ ไพ่สามถ้วยขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และอยากตรวจสอบดวงชะตาว่าเป็นไปอย่างนั้นไหม วันนี้หนึ่งใบแดงนะคะ สามารถจองคิว แคปหน้าจอนี้ไว้นะคะหนึ่งใบแดงสามารถจองคิวหนึ่งท่านต่อหนึ่งคิวที่เห็นคลิปนี้ส่งคลิปนี้มาจะได้ในราคาหนึ่งร้อยบาท สำหรับท่านใดที่อยากดูดวงกับแม่หมอและอยากได้โปรโมชั่นนี้ แคป หน้าจอนะคะ ว่าตามมาจาก TikTok นะคะและอยากดูดวงกับโปรโมชั่นนี้หนึ่งท่านหนึ่งครั้งนะคะสำหรับท่านใดฟังจนจบนะคะแม่หมออยากจะ ฝากอ่าเขาเรียกว่าอะไรสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่ดูดวงมาให้ทั้งหมดนี้ค่ะก็ขอให้คุณประสบผลสำเร็จเช่นนั้นแล้วก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ